วันนี้เราสองคนนะคะจะชวนคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งกันที่โรบินสันค่ะ เพราะว่าเขามีแคมเปญพิเศษนะคะ นั่นก็คือแคมเปญโรบินสัน Salesation ค่ะ รักสิ่งไหนเอาไปลดสิ่งนั้นค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายน ยาวไปจนถึงวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2566 ค่ะ
ครั้งนี้นะฮะทางโรบินสันจะทำการแจกสติกเกอร์ส่วนลดให้ตั้งแต่ 20% ไปจนถึงสูงสุด 90% เลยหมายเกือบฟรีนะฮะภายใต้คอนเซปต์รักสิ่งไหนเอาไปลดสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ส่วนลด 90% 50% 30% 20% หรือแม้แต่ส่วนลด 100 บาท และนอกจากนี้เรายังแถมสติกเกอร์ Lucky ก็มีอีกด้วยนะฮะทั้งหมดนี้สามารถนำสติกเกอร์ส่วนลดที่ได้ไปซื้อสินค้าภายในห้างได้เลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะทุกคนค่ะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีตลอดหรือว่ามีทุกวันนะคะ เขาจะมีก็แค่วันเสาร์ที่ 1 8 แล้วก็ 15 กรกฎาคมค่ะ เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปเลยค่ะ ใครที่หยิบได้สติกเกอร์อะไรนะคะ ก็สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่ม จากส่วนลดปกติได้อีก โดยใช้สติกเกอร์ส่วนลดนะคะ ซื้อสินค้าได้ภายในวันที่เราได้รับสติกเกอร์นั้นๆ ที่โรบินสันทุกสาขาเลยค่ะ
ไปที่โรบินสันได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศเลย
ถูกต้องคุณอาค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งละกันค่ะ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะ รับสติกเกอร์ได้ทุกวันเสาร์ที่ 1 8 แล้วก็ 15 กรกฎาคมค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลานะคะบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
แคมเปญดีขนาดนี้ไม่ไปไม่ได้ละแพทจะซื้ออะไร
โอ้คุณอาช่วยดูข้างหลังของน้องก่อนค่ะ
เยอะมาก
โอ้ โหไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้าเครื่องสำอาง รวมไปถึงของเล่นคุณเล็กเนี่ยก็สามารถซื้อได้
ก็มี
เยอะขนาดนี้แพทคิดแล้วว่าแพทคงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งงั้นขออนุญาตลางานล่วงหน้าเลยแล้วกันค่ะคุณอา
ได้เลยมีข้อแม้ข้อเดียวแพท
ยังไงคะ
อย่าลืมซื้อมาฝากด้วย
ไม่ติดเลยติดอย่างเดียวคือเช็คต้องเข้าแล้วเช็คเงินเดือนต้องเข้าแล้ว
ครับผมและเพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมนี้นะฮะท่านผู้ชมครับแคมเปญดีๆจากโรบินสันอย่าลืมนะฮะเข้าไปกดติดตามที่ Facebook Robinson Department Store หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ